เรื่องการประดิษฐ์ต้องยกให้ยอดหุ่นยนต์ทีทู สวัสดีครับเด็กๆ เด็กๆครับเด็กๆรู้ไหมนะว่าการทำงานประดิษฐ์ต้องเริ่มจากอะไรบ้าง ฟังที่ทีทูจะบอกนะการทำงานประดิษฐ์ต่างๆต้องเริ่มจากเด็กๆต้องศึกษารายละเอียดของงานประดิษฐ์ว่าเด็กๆสามารถทำได้หรือเปล่าและเด็กๆต้องการที่จะประดิษฐ์สิ่งนั้นหรือไม่รวมทั้งสิ่งที่จะประดิษฐ์นั้นสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมที่ทีทูบอกเด็กๆไปเป็นหลักการทำงานประดิษฐ์นะครับ นอกจากหลักการทำงานประดิษฐ์แล้วเด็กๆก็ต้องวางแผนในการทำงานด้วยนะ การวางแผนทำงานสำคัญมากนะเด็กๆเพราะจะทำให้การทำงานประดิษฐ์ของเด็กๆรวดเร็วขึ้น ประหยัดทั้งเวลาแรงงานและค่าใช้จ่ายอีกด้วยนะครับ รู้อย่างนี้แล้วเด็กๆต้องมีทั้งหลักในการทำงานประดิษฐ์และอย่าลืมวางแผนในการทำงานประดิษฐ์ทุกๆชิ้นด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่พร้อมกับการประดิษฐ์สนุกๆคราวหน้านะเด็กๆสวัสดีครับ